The BookTeller Podcast ในตอนนี้ครับ อยู่กับหนังสือที่จะปรับวิธีคิด ปรับพฤติกรรมของคนที่อยากจะเก่งในเรื่องที่ตัวเองกำลังทำอยู่ อยากจะปั้นชีวิตให้ก้าวหน้า หรืออยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังคิด จะมุ่งมั่นไขว่คว้ามัน หากคุณกำลังเริ่มต้นลงมือลงแรงทำอะไรสักอย่าง ก็ลองอ่านเล่มนี้ดูครับ MASTERY ศาสตร์แห่งการชำนาญให้สุด หนังสือเล่มนี้จะนำทางให้คุณเข้าใจธรรมชาติของความชำนาญ กระบวนการเรียนรู้ และวิธีเปลี่ยนความทุ่มเทให้กลายเป็นพลัง MASTERY ศาสตร์แห่งการชำนาญให้สุด เขียนโดยโรเบิร์ต กรีนครับ ผู้เขียนหนังสือขายดีมากมาย เล่มนี้เขาเขียนขึ้นมาโดยทำการศึกษาชีวประวัติของเหล่าปรมาจารย์ในหลากหลายสาขาอาชีพ และค้นพบว่าความเป็นยอดฝีมือหรือการเป็นคนเก่งนั้น ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์หรือมีโชคช่วยเท่านั้นนะ แต่เป็นกระบวนการที่ชัดเจนและจับต้องได้ ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยก็สามารถก้าวเดินไปบนเส้นทางนี้ได้เหมือนกัน โดยผมจะขอกล่าวโดยสรุปนะครับ แบ่งเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน 3 อย่าง เริ่มตั้งแต่การค้นหาภารกิจแห่งชีวิต ซึ่งเป็นเสียงเรียกจากภายในที่สอดคล้องกับตัวตนของเราอย่างแท้จริง ต่อด้วยการผ่านช่วงเวลาฝึกหัด หรือการเป็นผู้ตามผู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เข้มข้น เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง และการก้าวเข้าสู่ช่วงสร้างสรรค์ ที่เราจะเริ่มท้าทายกฎเกณฑ์สร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เพื่อเป็นยอดฝีมือ หรือเป็น master ในสิ่งที่เราทำ และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า MASTERY ไม่ใช่หนังสือที่บอกสูตรสำเร็จแบบผิวเผินแบบฉบับหนังสือ How to ทั่วไป แต่เป็นเหมือนแผนที่ที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อน ผ่านเรื่องราวกรณีศึกษาต่างๆ ที่อ่านได้เพลินดีนะครับ ซึ่งจะนำทางให้เรานั้นเข้าใจธรรมชาติกระบวนการเรียนรู้ของมนุษย์ และวิธีเปลี่ยนความทุ่มเทให้กลายเป็นพลัง เริ่มที่บันไดขั้นที่1ครับ การเดินทางเพื่อค้นหาภารกิจแห่งชีวิต ผมชอบประโยคที่ผู้เขียนเขายกคำพูดของพินดา กวีชาวกรีกโบราณที่บอกว่า Become who you are by learning who you are ถ้าแปลตรงๆจะหมายถึงจงเป็นในสิ่งที่คุณเป็นด้วยการเรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณคือใคร การเรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณคือใคร คือขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุด มันคือการเดินทางเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเรา ผู้เขียนอธิบายว่าเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความถนัดและแรงดึงดูดต่อสิ่งต่างๆ ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเขาเรียกมันว่าภารกิจแห่งชีวิต เพราะในใจของเราทุกคนมันจะมีเสียงกระซิบเบาๆที่บอกเราอยู่เสมอว่าทางนี้แหละคือทางของเราสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราหรือเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ ซึ่งนี่ครับไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรูนะครับแต่มันคือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางสู่ความเป็นยอดฝีมือ เขาอธิบายต่อไปว่าเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความพิเศษเฉพาะตัวที่ถูกฝังอยู่ในรหัสพันธุกรรมของเรา มันเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่อยากจะเติบโตและเบ่งบานอย่างเต็มศักยภาพ มันเหมือนกับมีเข็มทิศส่วนตัวติดตั้งอยู่ข้างในคอยชี้ทางให้เราไปยังทิศทางที่ถูกต้อง ซึ่งเสียงนี้จะดังและชัดเจนที่สุดในวัยเด็กครับตอนที่โลกของเรายังไม่ถูกบดบังด้วยเสียงรบกวนจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังจากพ่อแม่คำแนะนำของเพื่อนหรือกระแสของสังคม ความสนใจของเราในตอนนั้นมันยังบริสุทธิ์มันยังเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงมันคือความหลงไหลในบางสิ่งบางอย่างโดยไม่มีเรื่องของเงินทองหรือชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาได้ยกตัวอย่างเรื่องราวของบุคคลผู้ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันครับเช่นโยกิมัตสึโอกะเธอเป็นวิศวกรหุ่นยนต์และเคยเป็นผู้บริหารด้านเทคโนโลยีที่ Google และ Nest ในตอนเป็นเด็กสมัยที่เธออยู่ในญี่ปุ่นครับเธอรู้สึกสับสนเพราะสนใจไปหมดทุกเรื่องทุกอย่างทั้งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ไปจนถึงการเป็นนักเทนนิสมืออาชีพแต่ระบบสังคมที่นั่นก็บีบให้เธอต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเท่านั้นแต่เสียงในใจของเธอไม่ได้บอกให้เธอเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่กลับทำให้เธอฝันกลางวันถึงการสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถเล่นเทนนิสกับเธอได้ ความฝันที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้ครับคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของความต้องการที่จะผสมผสานทุกสิ่งที่เธอรักเข้าด้วยกัน และในที่สุดครับมันก็นำทางให้เธอสร้างศาสตร์แขนงใหม่อย่าง Neurobotics หรือประสาทวิทยาหุ่นยนต์ขึ้นมาซึ่งมันเป็นการรวมโลกของวิศวกรรมประสาทวิทยาและการเคลื่อนไหวของมนุษย์เข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบครับความสามารถของเธอทำให้บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ดึงตัวเธอมาร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็น Google Apple Panasonic และปัจจุบันเธอก็กลายเป็นผู้ก่อตั้งและเป็น CEO ของ Yohana ซึ่งเป็นบริษัทของเธอเองที่มุ่งมั่นในการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระและบริหารจัดการชีวิตของครอบครัวยุคใหม่ ตัวอย่างต่อมาครับคือเรื่องราวของพอล เกรแฮมผู้ร่วมก่อตั้ง Y Combinator ซึ่งเป็นเหมือนโรงเรียนปั้นสตาร์ทอัพระดับโลก พอล เกรแฮมหลงไหลคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็กและเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยตัวเองแบบลองผิดลองถูกซึ่งเป็นวิถีของแฮกเกอร์โดยแท้เลยนะครับแม้เขาจะเรียนจบปริญญาเอกจากฮาร์วาร์ดแต่เสียงในใจของเขากลับบอกอย่างชัดเจนว่าเส้นทางในแวดวงวิชาการไม่ใช่คำตอบสำหรับเขา เขาเกลียดการเมืองและความแข็งทื่อในมหาลัยเขาจึงเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร หันไปเรียนวาดภาพที่อิตาลี ควบคู่ไปกับการรับงานเขียนโปรแกรมอิสระ การผสมผสานที่ดูไม่เข้ากันนี้เองครับ ที่ทำให้เขามีมุมมองที่แตกต่าง และมองเห็นโอกาสในการสร้างเว็บบริษัทอีคอมเมิร์ซยุคแรกๆที่ต่อยอดมาเป็น Y Combinator ในที่สุด ปัจจุบันพอล เกรแฮมได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในฐานะนักเขียน และนักคิดคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของซิลิคอนวัลเลย์ บทความต่างๆของเขาที่เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ส่วนตัว ยังคงมีอิทธิพลอย่างสูงต่อแนวคิดของผู้ประกอบการ นักลงทุน และโปรแกรมเมอร์ทั่วโลก เขาสามารถเปลี่ยนบทบาทจากผู้สร้างและผู้บริหารที่ลงมือทำมาสู่การเป็นปราชญ์หรือ master ผู้ชี้นำทางความคิดของวงการสตาร์ทอัพได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ เราจะเห็นจากตัวอย่างดังกล่าวได้ว่า ความสำเร็จของคนคนหนึ่งนั้น มาจากการที่พวกเขารู้จักตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรได้ดีได้เก่ง และที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเขาไม่เมินเสียงในใจของตัวเอง พวกเขาสนใจเสียงภายในของตัวเองมากกว่าเสียงรบกวนภายนอก ที่บอกให้ทำอย่างนั้นสิ ทำอย่างนี้สิ เรื่องนี้ผู้เขียนบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ ที่พอเราโตขึ้นมา คนเรามักจะปล่อยให้เสียงภายนอกดังกว่าเสียงภายในใจของตัวเอง เรียนสายนี้สิ จบมามีงานทำนะ ทำแบบนั้นมันจะไปรอดได้ยังไง คนอื่นเขาไม่ทำกันหรอก ทำแบบนี้มันดีกว่า แบบนายน่ะมันไม่ work หรอก โหย คู่แข่งมีตั้งเยอะแยะ คงจะไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะ โอ้ย แบบนี้คนอื่นเขาก็ทำกัน อย่าไปทำเลย เสียงรบกวนจากคนอื่นเหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะมาจากความหวังดีหรือแรงกดดันทางสังคม ล้วนแต่เป็นพลังต้านที่พยายามดึงเราออกจากเส้นทางที่เป็นตัวของตัวเอง การเลือกเดินบนเส้นทางที่คนอื่นขีดให้ อาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่ง แต่ลึกๆแล้วเราจะรู้สึกเหมือนทำงานแบบเครื่องจักร ขาดชีวิตชีวา ขาดความเป็นตัวของตัวเอง และกลับกลายเป็นว่าความสุขที่แท้จริง เป็นสิ่งที่เราต้องไปค้นหาค้นคว้านอกเวลาทำงาน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง การเรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณคือใคร คือขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุด มันคือการเดินทางเข้าข้างใน เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเรา ก่อนที่เราจะถูกความคาดหวังของสังคม และคนรอบข้างมาบดบัง มันคือการค้นหาว่าอะไรเป็นสิ่งที่จุดประกายเราได้ เมื่อเราได้เรียนรู้และค้นพบตัวตนที่แท้จริงแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการลงมือทำ คือการใช้ชีวิตและเลือกเส้นทางอาชีพที่สอดคล้องกับธรรมชาติที่แท้จริงของเรา มันคือการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของเราผ่านการกระทำและการทำงานที่เป็นตัวเอง ไม่ใช่การสวมหน้ากากเพื่อทำให้คนอื่นพอใจเท่านั้น หรือเดินตามเส้นทางที่คนอื่นขีดเขียนไว้ให้ ดังนั้นครับการเดินทางก้าวแรกที่สำคัญที่สุดสู่การเป็นคนเก่งเป็นยอดฝีมือหรือเป็น master ในเรื่องใดก็ตามจึงไม่ใช่การมองออกไปข้างนอกแล้วทำตามเสียงที่คนอื่นบอกแต่คือการเดินทางเข้าข้างในเพื่อรับฟังเสียงของเราเพื่อไม่เมินเฉยเสียงภายในที่เราต้องการ สำหรับบางคนมันอาจจะต้องใช้เวลาในการขุดค้นและทดลองนะครับแต่การได้ค้นพบและยึดมั่นในภารกิจแห่งชีวิตที่เป็นของเราจริงๆจะเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เรามีพลังและมีความอดทนที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างบนเส้นทางอันยาวไกลของเราได้นะครับ ต่อมาบันไดขั้นที่2เพื่อการก้าวเป็นคนเก่งก็คือ เลือกการเรียนรู้ก่อนเงินทองแล้วเข้าสู่ช่วงฝึกหัด คำกล่าวที่ว่ายิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีรายได้มากเท่านั้นอาจจะฟังดูธรรมดาธรรมดานะครับแต่โรเบิร์ตกรีนผู้เขียนได้เจาะลึกลงไปในแนวคิดนี้และชี้เห็นว่ามันคือหัวใจสำคัญของการเดินทางสู่ความเป็นยอดฝีมือ เมื่อเราค้นพบภารกิจแห่งชีวิตของตัวเองแล้วขั้นตอนต่อไปที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการเข้าสู่ช่วงฝึกหัดแต่เราต้องเปลี่ยนมุมมองต่อคำนี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมันไม่ใช่แค่การเข้าไปทำงานเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบผิวเผินแบบเป็นเด็กฝึกงานวิ่งไปซื้อกาแฟวิ่งไปถ่ายเอกสารให้พี่หน่อยซิวิ่งไปต้อนรับแขกแต่เป้าหมายที่แท้จริงของช่วงเวลานี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงความคิดและลักษณะนิสัยของเรา ผู้เขียนบอกว่าตอนที่เราก้าวออกจากรั้วโรงเรียนหรือรั้วมหาลัยเราเปรียบเสมือนคนนอกที่เต็มไปด้วยทฤษฎีในหัวแต่ช่างไร้เดียงสาต่อโลกแห่งความเป็นจริงมากๆเรายังไม่เข้าใจในเกมการเมืองในโลกของการทำงานยังอ่อนประสบการณ์และยังไม่รู้ว่าจะรับมือกับคำวิจารณ์ต่างๆได้อย่างไร ดังนั้นครับเป้าหมายของการฝึกงานจึงไม่ใช่การมุ่งหาตำแหน่งที่ให้ได้เงินเดือนสูงสุดแต่มันคือการเลือกที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มอบโอกาสในการเรียนรู้ในเป้าหมายที่เราต้องการ และมันคือการยอมรับความจริงว่าเรายังต้องมีอะไรเรียนรู้อีกมากไม่ใช่แค่แบบอวดรู้อยากลองวิชาเลือดร้อนไม่สนใจใครเราต้องน้อมรับกระบวนการที่จะเปลี่ยนเราจากคนนอกที่อ่อนประสบการณ์ให้กลายเป็นคนในที่มีวินัยมีสมาธิและสามารถรับมือกับชีวิตจริงที่ซับซ้อนได้ ผู้เขียนกล่าวต่อไปว่าความรู้ภาคปฏิบัติคือสินทรัพย์ขั้นสูงสุดและมันคือสิ่งที่จะจ่ายเงินปันผลให้กับคุณไปอีกหลายทศวรรษข้างหน้าซึ่งมีค่ามากกว่าเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยที่คุณอาจจะได้รับจากตำแหน่งที่ดูเหมือนจะทำเงินได้ดีแต่กลับมอบโอกาสในการเรียนรู้ได้น้อยกว่า เขายกตัวอย่างจากชีวิตจริงของบุคคลร่วมสมัยที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน อย่างเฟรดดี้โรช ยอดเทรนเนอร์มวยสากลระดับโลก หลังจากที่อาชีพนักมวยของเขาต้องจบลงในปี 1986 เขาก็ต้องไปทำงานเป็นพนักงานขายทางโทรศัพท์ที่ลาสเวกัสเพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่เขารู้ดีว่านั่นไม่ใช่งานที่ใจเขารักเลย วันหนึ่งเขาได้มีโอกาสกลับไปที่ยิมที่เขาเคยฝึกซ้อม สมัยเป็นนักมวยอาชีพ และได้เห็นว่ามีนักมวยหลายคนไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างที่ควร แทนที่เขาจะคิดถึงเรื่องเงินครับ เขากลับเลือกที่จะใช้เวลาว่างทุกบ่ายหลังเลิกงาน ไปช่วยเหลือนักมวยเหล่านั้นที่ยิม โดยไม่ได้รับค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว เขาต้องทำงานสองอย่างควบคู่กันไป เช้าเป็นพนักงานขายทางโทรศัพท์ บ่ายก็ไปยิมจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างยิ่ง แต่เขายอมทนเพราะรู้ว่านี่คือโอกาสทองในการเรียนรู้วิชาที่ในใจเขารู้สึกว่าตัวเองนั้นเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ หลายปีต่อมาครับความรู้ที่เขาซึมซับจากโค้ชในอดีตของเขาผนวกกับเทคนิคเฉพาะที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง ก็ทำให้เขาสร้างชื่อเสียง มีคนสนใจร่วมลงทุนกับเขา จนสามารถเปิดค่ายมวยของตัวเองได้ และในที่สุดเขาก็ได้กลายเป็นเทรนเนอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในยุคของเขา การยอมทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทนในวันนั้นครับ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมหาศาลในวันนี้ ปัจจุบันเฟรดดี้ยังคงเป็นเจ้าของและหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่ค่าย Wild Card Boxing Club ค่ายมวยของเขานั้นยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักมวยและนักสู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเดินทางมาฝึกฝน เช่นแมนนี่ปาเกียว ซึ่งถือเป็นลูกศิษย์คู่บารมีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเขาเลย ไมค์ไทสันก็มานะ รวมถึงออสการ์เดลาโฮยาก็มาด้วยเช่นกัน ทุกวันนี้เขายังคงเป็นเทรนเนอร์ที่ได้รับการยอมรับและเป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่งของวงการ โดยได้ฝึกสอนนักมวยรุ่นใหม่ๆ จนคว้าแชมป์โลกได้อีกหลายคน หรือแม้แต่ตัวอย่างของอัจฉริยะอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เช่นกัน หลังจากเรียนจบเขามีทางเลือกที่จะไปทำงานในบริษัทของพ่อ หรือบริษัทประกันที่ให้เงินเดือนสูง แต่ไอน์สไตน์ครับกลับเลือกทำงานในตำแหน่งเล็กๆ ที่สำนักงานสิทธิบัตรสวิสซึ่งจ่ายน้อยกว่ามาก เหตุผลของเขาก็คือ งานที่นั่นไม่เพียงแต่ช่วยลับสมองของเขาเท่านั้น แต่ยังมอบเวลาและพื้นที่ในความคิด ให้เขาได้ขบคิดเกี่ยวกับทฤษฎีสัมพันธภาพ ซึ่งเป็นความหลงใหลที่แท้จริงของเขานั่นเอง ผู้เขียนกล่าวปิดท้ายไว้ว่า บางครั้งคุณอาจจะต้องเลือกเส้นทางที่ยากลำบากก่อน ไม่ใช่เส้นทางที่ได้เงินเยอะๆ แล้วสร้างความสุขสบายให้กับคุณ เพราะมันไม่มีทางลัดหรือทางก้าวข้ามระยะการเป็นผู้ฝึกหัดใดๆ ธรรมชาติของมนุษย์จำเป็นต้องสัมผัสกับความรู้สาขาใดสาขาหนึ่งเป็นระยะเวลานาน เพื่อให้ทักษะที่ซับซ้อนฝังลึกลงไป และปลดปล่อยจิตใจเป็นอิสระในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ความปรารถนาที่จะแสวงหาทางลัดความสุขสบายนั้น สุดท้ายแล้วจะทำให้คุณไม่เหมาะสมที่จะมีความเชี่ยวชาญขั้นสุดในด้านใดด้านหนึ่งเลย และคนเราก็ไม่อาจจะย้อนกลับคืนไปสู่กระบวนการนี้ได้ ดังนั้นครับ บันไดขั้นที่2นี้กระตุ้นให้เรามองการไกล เลือกเส้นทางที่จะมอบทักษะและความรู้ที่ใจของเราต้องการที่สุดให้เป็นรากฐานเพื่ออนาคต หากเราอยากเป็นที่สุดในสายไหน เราต้องใช้เวลาเรียนรู้ ลองผิดลองถูก เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนเก่งๆ เลือกคนที่เราจะคบหาคลุกคลีอย่างมีคุณภาพด้วย และบางครั้งเราอาจจะต้องเสียสละความสุขสบาย เงินเดือนเยอะๆไปก่อน เพื่อปั้นตัวตนของเรา ปั้น skill ของเรา กระบวนการนี้มันอาจจะเหมือนการขุดดินให้ลึก ตอกเสาเข็มให้แน่น และเทพื้นอย่างมั่นคง มันอาจจะดูน่าเบื่อ ช้า ไม่ทันใจ ไม่ตอบโจทย์คนทั่วไปสมัยนี้ ที่อยากสำเร็จเร็วๆ มีอะไรเร็วๆ อยากเก่งทางลัด และบางทีมันอาจจะมีช่วงเวลาที่เรามองไม่เห็นความคืบหน้าจากภายนอกเลย แต่มันคือส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ตึกของเราทั้งหลังมั่นคง หากอยากเป็นที่สุดในเรื่องไหนในสาขาใด จงฝึกฝนความเก่ง ฝึกฝนการเรียนรู้ ฝึกฝนความอดทน และฝึกฝนที่จะยืนให้มั่นคง ในวันที่ทุกอย่างอาจจะล้มเหลว เพราะเมื่อเรามีรากฐานที่มั่นคงแล้ว มีความเก่งอยู่ในตัว มีของอยู่ในตัวแล้ว ความสำเร็จที่ยั่งยืน โอกาสดีๆ ก็จะเข้ามาหาเราเองในที่สุด ต่อมาบันไดสำคัญขั้นที่3ครับ บันไดขั้นนี้ก็คือการเปลี่ยนจากผู้เชี่ยวชาญไปสู่ผู้สร้างสรรค์ มีคำกล่าวของผู้เขียนที่กล่าวไว้ว่า โดยธรรมชาติแล้วความคิดสร้างสรรค์คือการกระทำที่กล้าหาญและท้าทาย คุณจะไม่ยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ หรือภูมิปัญญาดั้งเดิม แต่คุณจะเล่นกับกฎเกณฑ์ต่างๆที่คุณได้เรียนรู้มา คุณจะเริ่มทดลองและทดสอบขอบเขตของมัน ประโยคนี้เป็นหัวใจสำคัญของบทเรียนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าหลังจากที่เรามีความเชี่ยวชาญ มีความเก่งในเรื่องต่างๆที่เราฝึกฝนแล้ว ขั้นตอนต่อไปมันไม่ใช่การที่เราต้องทำตามตำรา หรือทำตามสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเหล่านั้นไปตลอดกาล แต่มันคือการมีความกล้าที่จะเล่นกับมัน ตั้งคำถาม และท้าทายขอบเขตเดิมๆ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่เป็นของเราเองอย่างแท้จริง หลายคนคิดว่าพอเราผ่านช่วงเวลาฝึกหัดฝึกฝนมาแล้ว จนเราชำนาญจนเชี่ยวชาญในศาสตร์แขนงใดแขนงหนึ่งแล้ว ที่เหลือเราก็คงสบายละ คงประสบความสำเร็จละ แต่ผู้เขียนบอกไว้ว่า นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความท้าทายที่แท้จริง และน่าตื่นเต้นที่สุดบนเส้นทางสู่ความเป็นยอดฝีมือ มันคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งที่2 ที่เราต้องเปลี่ยนสถานะจากผู้เรียนรู้ที่เก่งกาจไปสู่ผู้สร้างสรรค์ที่กล้าหาญ เขาชี้เห็นว่าความรู้และกฎเกณฑ์ที่เราสั่งสมมาอย่างยากลำบากในช่วงฝึกหัดนั้น เปรียบเสมือนดาบสองคมครับ ในด้านหนึ่งมันคือรากฐานที่มั่นคง มันคือ skill ติดตัวของเรา มันคือทักษะสำหรับอนาคตของเรา แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็สามารถกลายเป็นคุกทางความคิด ที่ขังเราไว้กับความสำเร็จแบบเดิมๆ ความรู้แบบเดิมๆ ความคิดเดิมๆ การทำอะไรเดิมๆ ตามกรอบ ตามตำรา ตามแบบแผนที่เราได้เรียนรู้มา เพราะคนเรามักจะเริ่มรู้สึกสบายใจกับวิธีการที่เราคุ้นเคย กลัวความเสี่ยงที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ และยึดติดกับสิ่งที่เคยใช้ได้ผล หรือเคยทำสำเร็จในอดีต ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดที่ความคิดสร้างสรรค์จะเริ่มตายลง เขาแนะนำว่าเมื่อจบสิ้นช่วงการฝึกหัดแล้ว เราจึงไม่สามารถเดินตามรอยเท้าเดิม หรือเดินตามรอยเท้าอาจารย์ของเราได้อีกต่อไป เราต้องกล้าที่จะท้าทายทุกสิ่งที่เราเรียนรู้มา แต่มันไม่ใช่การโยนความรู้ทั้งหมดทิ้งไปนะครับ แต่มันคือการตั้งคำถามกับมันอย่างจริงจัง เช่น กฎเกณฑ์ที่ปรมาจารย์ของเราเคยสอนมานั้น ยังใช้ได้จริงในยุคสมัยนี้หรือไม่ วิธีการทำงานที่เป็นมาตรฐานของวงการนี้ มีหนทางอื่นที่ดีกว่าหรือไม่ หรืออะไรคือแก่นแท้ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และอะไรคือเปลือกนอกที่เราสามารถทุบทิ้ง ดัดแปลง แก้ไข หรือออกแบบใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ได้ทั้งหมด ซึ่งการทำแบบนี้ครับเหมือนเป็นการปลุกความคิดออกมาเป็นหลายมิติ ปลุกความคิดสร้างสรรค์ของเราให้ตื่นขึ้น มันคือการผสมผสานระหว่างวินัยและความรู้ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน กับจิตวิญญาณที่เปิดกว้างและยืดหยุ่นเหมือนกับเด็ก ความคิดแบบนี้ไม่ได้แค่บริโภคข้อมูลว่าเราเรียนรู้มายังไง เราฝึกมายังไง เราเคยทำแบบไหนแล้วประสบความสำเร็จ แต่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่มันย่อยออกมาให้กลายเป็นสิ่งใหม่ที่มีเอกลักษณ์ เหมือนแบบเราไปเรียนรู้การทำอาหารมา เราได้สูตรมาละ แต่เราอยากปรับให้มันเป็นรสชาติหน้าตาที่มีเอกลักษณ์ของเรา ชูความเป็นตัวเรา เราจะทำยังไง หรือคนที่แบบอยากเป็นศิลปิน ทุกๆคนต่างเคยเข้าโรงเรียนสอนการแสดงสอนการร้องเพลงมาทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายจุดขายที่จะทำให้คนคนนั้นโด่งดังและประสบความสำเร็จมากกว่าใครได้ก็คือ การเป็นตัวของตัวเอง การมีเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งนั้น ลองดูตัวอย่างที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งจากหนังสือครับ นั่นก็คือเรื่องราวของมาธาเกรแฮม ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมารดาแห่งการเต้นรำสมัยใหม่ ในช่วงฝึกหัดครับ เธอใช้เวลาหลายปีฝึกฝนอย่างหนักที่โรงเรียนสอนเต้น เธอได้ซึมซับเทคนิคการเต้นที่เน้นความสง่างาม ลื่นไหลและดูเป็นธรรมชาติ ราวกับล่องลอยอยู่ในอากาศ เธอกลายเป็นนักเต้นที่เก่งกาจในศาสตร์แขนงนี้ แต่ลึกๆแล้วเกรแฮมรู้สึกว่าการเต้นแบบที่โรงเรียนสอนเธอมานั้นช่างว่างเปล่าเหลือเกิน และไม่สามารถสื่อถึงอารมณ์ที่รุนแรงและดิบเถื่อนในใจที่เป็นตัวเธอได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเธอถูกบีบให้ออกจากโรงเรียนสอนเต้น ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นเหมือนวิกฤตที่สร้างโอกาสให้กับเธอ เธอจึงตัดสินใจที่จะสร้างภาษาแห่งการเต้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดโดยสิ้นเชิง เธอทำสิ่งที่ตรงข้ามกับทุกอย่างที่เธอเคยเรียนรู้มา ลองผิดลองถูกกับมัน โรงเรียนสอนเต้น สอนให้เธอซ่อนเร้นความพยายาม ซ่อนเร้นความไม่สมบูรณ์แบบเอาไว้ แต่การเต้นของเกรแฮมกลับแสดงออกถึงความตึงเครียดของกล้ามเนื้ออย่างชัดเจน โดยใช้ลำตัวเป็นศูนย์กลางของการเคลื่อนไหว การเต้นแบบเดิมๆสอนให้ต้านแรงโน้มถ่วง แต่เกรแฮมกลับคิดค้นเทคนิคการล้มอย่างควบคุมได้ ที่ทำให้พื้นเวทีกลายเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง เธอปฏิเสธฉากและเสื้อผ้าที่สวยงามฟุ้งฝัน แล้วหันมาใช้ความเรียบง่ายแบบมินิมอลเพื่อขับเน้นและการเคลื่อนไหวของร่างกายให้โดดเด่นที่สุด และด้วยความกล้าหาญนี้เองครับ เธอจึงสามารถสร้างสรรค์ศาสตร์แขนงใหม่ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน แม้ว่าในวันนี้ครับ ตัวเธอจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่เทคนิคและปรัชญาการเต้นของเธอยังคงได้รับการสืบทอดและสอนกันในสถาบันเต้นทั่วโลก บทเรียนนี้ครับจึงสอนเราว่าการเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุด ความรู้ที่เราได้มาจากการฝึกหัดไม่ใช่จุดหมายปลายทางเท่านั้น แต่เป็นเหมือนฐานปล่อยจรวดที่จะส่งให้เราทะยานขึ้นไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ มันคือการมีความกล้าที่จะตั้งคำถาม ทดลองในสิ่งที่เราไม่เคยทำ และในที่สุดก็สร้างเส้นทางที่เป็นของเราเองขึ้นมา ซึ่งสิ่งนี้ครับคือหนทางที่จะนำไปสู่ผลงาน และคู่ควรกับคำว่า ยอดฝีมือ ท้ายที่สุดแล้วครับ เส้นทางสู่ความเป็นยอดฝีมือหรือ MASTERY ที่โรเบิร์ตกรีนได้ชี้ให้เราเห็นนั้น คือการเดินทางที่สมบูรณ์และงดงามในตัวของมันเอง การเดินทางนี้เริ่มต้นจากจุดที่ลึกที่สุดในใจของเรา คือการรับฟังและเชื่อมั่นในเสียงในใจที่เป็นภารกิจแห่งชีวิต ซึ่งเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางไม่ให้เราหลงทางไปกับเสียงของคนอื่น แต่ความหลงไหลเพียงอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอนะครับ มันต้องถูกนำมาขัดเกลาและถูกสร้างให้เป็นรูปเป็นร่าง ผ่านช่วงเวลาแห่งการฝึกหัด ที่เราน้อมรับการเรียนรู้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ยอมอดทนต่อความยากลำบาก อดทนในการเรียนรู้จากระดับล่าง เพื่อสร้างรากฐานทักษะที่แข็งแกร่ง และเมื่อรากฐานนั้นได้มั่นคงแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะใช้มันเป็นฐานปล่อยจรวด ทะยานขึ้นไปสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์ที่แท้จริง เราต้องกล้าที่จะท้าทายทุกกฎเกณฑ์ที่เคยเรียนรู้มา ตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นมาตรฐาน และผสมผสานความรู้ทั้งหมดเข้ากับสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง นี่คือช่วงเวลาที่นวัตกรรมที่แท้จริงจะถือกำเนิดขึ้น และผลงานของเราจะคู่ควรกับคำว่า ยอดฝีมืออย่างแท้จริง ดังนั้นการเป็น master หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญจึงไม่ใช่แค่การไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเติมเต็มศักยภาพสูงสุดในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เป็นการเดินทางที่เปลี่ยนเราจากผู้เรียนรู้สู่ผู้เชี่ยวชาญ และท้ายที่สุดสู่ผู้สร้างสรรค์ที่เป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ หวังว่าการนำสาระดีๆมาเล่าให้ฟังในตอนนี้ครับจะเป็นประโยชน์และทำให้คุณฟังได้มีประกายของความคิดที่จะนำไปสู่การฝึกฝนเป็นตัวเองและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะครับ แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะบอกเราได้มากไปกว่าสิ่งที่เรานั้นได้ค้นหาและพบเจอได้ด้วยตัวของเราเองครับ หนังสือเล่มนี้ MASTERY ศาสตร์แห่งการชำนาญให้สุดยังมีเนื้อหารายละเอียดปลีกย่อยอีกมากนะครับที่เป็นไอเดียดีๆเป็นแรงบันดาลใจให้คนกล้าคิดกล้าฝันกล้าลงมือทำครับหากคุณผู้ฟังสนใจเล่มนี้ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันนะครับและขอบคุณหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ด้วยครับชอบการฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ